ຂໍຄວາມສຸກກາຍສະບາຍໃຈຈົ່ງບັງເກີດມີແດ່ຜູ້ເບິ່ງຜູ້ຊົມທັງຫຼາຍທຸກຄົນທຸກທ່ານ ການໃຫ້ກຳລັງໃຈ ການຍ້ອງຍໍສັນລະເສີນ ຜູ້ທີ່ທຳຄວາມດີ ກໍຈະເກີດກຳລັງໃຈໃຫ້ແກ່ຜູ້ເຮັດຜູ້ທຳ ຜູ້ໃດກໍຕາມ ເຖິງແม้นว่าเขาจะบ่อ่าบ่มักຍ້ອງ บ่มักຍໍກໍຕາມ ແຕ່ຖ້າເຮົາໄດ້ຍ້ອງຍໍເຂົາແລ້ວ ເຂົາກໍມີເກີດຄວາມອີ່ມໃຈ ອ່າ ປີຕິໃຈຄືກັນ ສ່ວນວ່າມີຄົນເຮັດດີ ເຮົາກໍບອກວ່າ ໂອ້ ດີຫຼາຍ ດີຫຼາຍ ອືມ ແຕ່ໃຫ້ຍ້ອງຍໍຕາມ ຕາມຫຼັກຄວາມຈິງເນາະ ບາງເທື່ອເຂົາອາດຈະບໍ່ໄດ້ເຮັດຊ້ຳ ແຕ່ກໍເຮັດຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າໄປຍ້ອງເຂົາເວີວັງອະລັງການ ອັນນີ້ກໍບໍ່ ບໍ່ຖືກຄືກັນເນາະ ຍ້ອງແບບໂອເວີ ໃຫ້ຍ້ອງໄປຕາມຄວາມເປັນຈິງເນາະ ຕາມຫຼັກຄວາມເປັນຈິງ ແລ້ວກໍໃຫ້ເໝາະສົມກັບເຫດການນະ ຖ້າເຮົາຍ້ອງຄົນອື່ນ ຄົນອື່ນກໍເຫັນເຮົາເປັນຄົນທີ່ມີນ້ຳໃຈເນາະຄືກັນ ແຕ່ຖ້າເຮົາບໍ່ຍ້ອງ ເຮົາມີແຕ່ເວົ້າໃສ່ທັບຖົມຄົນອື່ນ ກໍຍ່ອມຈະກົງກັນຂ້າມ ຄົນອື່ນທີ່ເຂົາມີປັນຍາ ເຂົາກໍເຫັນ ເຂົາກໍຟັງເບິ່ງ ໂອ້ ຜູ້ນີ້ນີ້ຈິດໃຈຢາກຄັບແຄບໜ້ອຍໜຶ່ງ ມີທັບ ມີແຕ່ທັບຖົມຜູ້ອື່ນ ບໍ່ມີຍ້ອງຜູ້ອື່ນເລີຍເນາະ ມັນກໍເຮັດໃຫ້ການ ເຮັດໃຫ້ຕົວຂອງເຮົາເປັນການທີ່ຄົນອື່ນເບິ່ງບໍ່ດີຄືກັນ ເພາະສະນັ້ນແລ້ວການທີ່ຈະຍ້ອງຄົນອື່ນໄດ້ກໍຍາກພໍສົມຄວນ ເປັນການລົດລະທິດຖິມານະຂອງເຮົາເຊັ່ນດຽວກັນນະ ເປັນການຝຶກໃຈຂອງເຮົາໃຫ້ລົດລະທິດຖິມານະ ກວ່າທີ່ຈະຍ້ອງຜູ້ອື່ນໄດ້ ມັນກໍຕ້ອງຍອມລົດລະທິດຖິມານະຂອງຕົນເອງ ໃຫ້ ອ່າ ຖ້າເຮົາຍອມລົດລະທິດຖິມານະຂອງເຮົາໄດ້ ເຮົາຈະມີຄວາມສຸກຫຼາຍກວ່າທີ່ມີທິດຖິມານະເນາະ ບາງຄັ້ງ อ่า เฮาอาจจะเป็นผู้เฮ็ดสิ่งนี้เนาะ แต่เขาบ่ บ่มีคนมาญ้องเฮา เฮาก็บ่จำเป็นจะต้องไปทวงว่า เออ ข้อยก็เฮ็ดได้เป็นหยังคือบ่ญ้องข้อยเนาะ ถ้าเฮาบ่ทวง เฮาก็มีความ อ่า ดีใจอยู่แล้วว่าเฮาเป็นผู้เฮ็ด ถึงแม้ว่าเขาจะบ่เห็น เขาจะบ่ญ้อง แต่วันหนึ่งมันก็ มันก็มีผล อ่า เขาเอิ้นว่า เวลาเฮ็ดบ่ต้องเสียงดัง บ่ต้องบอก บ่ต้องเสียงดัง แต่ขอให้ความสำเร็จมันประกาศ ให้มันดังขึ้นมาเองเนาะ นั่นน่ะ อันนี้ก็คนจริงคือกัน เพราะฉะนั้นแล้วสรุปรวมๆซะเนาะ การย้องยอผู้อื่นถือว่าเป็นความดีเนาะ เป็นความดี เป็นความเติมต่อบุญเนาะ คันสิยกตัวอย่าง อาตมาขอยกตัวอย่าง การย้องยอผู้อื่นนี่ คล้ายๆกับเฮา ตื่มเชื้อเพลิงเนาะ หรือว่าเชื้อไฟ บางครั้งเขาอาจจะท้อแท้หัวใจไปแล้วเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดไปแต่ก็บ่มีผลตอบรับที่ดีเลย แต่มีคนคนหนึ่งมายอมว่า โอ้ จะเฮ็ดนี่สุดยอดหลาย ถือว่าเป็นการสืบต่อ เป็นการเฮ็ดที่หาคนอื่นจะเฮ็ดได้ยาก ก็เป็นการสู้จิตสู้ใจให้เขามีกำลังใจในการเฮ็ดคุณงามความดีต่อๆไป นี่ การย้องยอของเราก็ถือว่าเป็น เป็นพลังอันหนึ่งที่ผลักดันให้เขาต่อสู้ไปเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วคำย้องยอสรรเสริญถือว่าเป็นคำที่มีกำลังใจเป็นยาใจอันหนึ่งนะ ผู้ใดย้องยอได้ถือว่า อ่า เป็นคนที่ให้กำลังใจนะ ผู้ใดได้รับคำย้องยอคำสรรเสริญก็มีกำลังใจในการทำงานต่อไป เฮ็ดเวียกต่อไป เฮ็ดความดีต่อไป แต่บ่ให้เหลิงเนาะ เพิ่นว่าบ่ให้เหลิง บ่ให้หลง บ่ให้ อ่า ตัวพองเนาะ ตัวพอง ตัวเบา ให้หนักแน่นเนาะ เพิ่นย้องยอ เพราะว่าผลงานของเราดี เราก็ต้องเฮ็ดความดีต่อไป บ่แม่นว่าเพิ่นย้องยอ เพราะว่า อ่า เราได้เฮ็ดกับเจ้ากับนายผลงานของเราดี แต่ก็ดีนิดเดียว ดีน้อยเดียว แต่เพิ่นย้อง เพราะว่าเราเป็นลูกน้องของเจ้านาย ก็บ่แม่นเนาะ เพราะฉะนั้นเพิ่นย้องก็บ่ต้องพองขนนะ ให้ถ่อมตน คือกับเฮาไปย้องผู้อื่นเนาะ เขาย้องเฮา เขาก็ต้องได้ถ่อมตนลงมา อ่า ลดทิฏฐิมานะมาย้องเฮา ในเมื่อเฮาได้รับการย้องยอ เฮาก็ต้องถ่อมตนลงไป น้อมรับเอาคำย้องยออันนั้น ในการสร้างกำลังใจ สร้างคุณงามความดี ดำเนินชีวิตต่อไปนะ ขอฝากท่านทั้งหลายไว้เป็นข้อคิดอันหนึ่งเนาะ ขอเจริญพร